โย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมสมชายแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Spooky Jump Scare Mansion กันนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราจะทำการ new game นะครับ
Hello, I am Spooky.
สวัสดีฉัน คือสปุกกี้
And this is my home.
นี่คือบ้านของฉัน
Can you, humble player, make it through 1,000 rooms?
เจ้า ทำได้หรือเปล่า
Can you find what lies at the end?
ไปถึงห้อง 1,000
Or is there even an end?
นาย หา
Because I don't really know.
ที่เดิม อุ้ยพูดไวพี่ไปไม่ทัน
Anyway, just go.
แค่ไม่เป็นไรก็แค่ไปไปเถอะ เยอะ เฮ้ย เหลือมาห้องที่หนึ่งก็ หือกลัวแล้วพี่ผมกลัวแล้ว กลัวแล้วพี่ หือน่ากลัวจังเลยครับ ไปพี่ไม่มีอะไรตั้งน่ากลัวหรอก ว่าจะไม่มีอะไร เสียว มีโน้ตอะ ห้องตอนแรกที่นี่ก็ดูน่ารักดีแต่ พออยู่ฉันอยู่ที่นี่มาเป็นวันแล้วอะ แล้วรู้สึก อันนี้ไม่รู้แปลว่าอะไร แล้วฉันก็เริ่มรู้สึกเหมือนว่ามีใครกำลังดูฉันอยู่อะ นี่มันไม่โรแมนติกเอาซะเลยนะ โดนจ้องอยู่ใครแล้ว โอเคไม่มีอะไร โอ้โห ว้า ว้า โอเค โอเคไม่มีอะไร เอาละ เอาวิ่งเลยพี่ผมจะวิ่งแล้วนะพี่ผมจะวิ่ง วิ่งแล้วว้า ไปทางนี้เลยผมก็เหมือนกันปะวะ วู้ฮู้เกือบแล้วเกือบแล้ว ว้าว เอาเลยวะนะ ห้องที่13แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มต่อกันเลยนะครับว้าย น่ากลัวจังเลยพี่ เมื่อกี้มันน่ากลัวมากพี่ผมกลัวหมดแล้ว ผมกลัว What the hell เมื่อกี้มันน่ากลัวมากบ้านเมื่อกี้ อะ ว้าว เชี่ยเกิด มันเป็นอย่างงี้ด้วยวะ มันน่ากลัว ว้าวโหเหนื่อยเลย ห้อง30ละ มี1,000ห้องอะ เอาไงดีวะแม่ง เอานะพี่ ผมกลัวมาก แล้วผมก็จะเปิดอีกทีใส่หูฟังอีกทีตอน 40ช่างแม่ง มาพี่ ยาวๆพี่อุ้ย หวานดิพี่หวานอย่างงี้ มา50ห้องแรกนะครับ ไม่ไกลไม่ไกล 50ห้องแรก เราจะวิ่งไปเลยนะครับ โอ้ย ได้ไหม เอาเป็นว่าผมขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากรับชมต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ Somchai อย่าลืม ไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสำหรับใครที่อยากเจอใหม่รอไว้ได้เลย